สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wadfun ครับ สอนทำกรอบใบงาน EP 10 ตอนนี้สอนทำกรอบใบงานครบ 10 EP แล้ว วันนี้เลยจะมาทำกรอบใบงานจากสีน้ำครับ หรือว่าสีโปสเตอร์นั่นเองครับ ซึ่งผมจะเลือกลายกรอบใบงานจากที่ผมเคยใช้สีไม้ทำไปนะครับ ก็จะเลือกเป็นลายไข่นี่เลยครับ เพราะว่าง่ายดี ที่ผมต้องเลือกกรอบใบงานแบบง่ายๆ เพราะว่าผมยังไม่เคยใช้สีน้ำในการทำกรอบใบงานนะครับ และอุปกรณ์ก็จะมีแค่นิดเดียว จะมีแค่ชุดสีโปสเตอร์เซตนี้นะครับ ที่มีสี มีพู่กัน แล้วก็มีถาดผสมสีมาให้ ซึ่งพู่กันผมก็จะมีแค่หัวเดียวนะครับ ส่วนสีก็จะมีแม่สีต่างๆ ถ้าอยากได้สีนอกจากนี้ก็ต้องผสมเอาเองครับ ผมก็เลยจะเลือกทำกรอบใบงานที่ง่ายๆก่อนนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญคือผมไม่ถนัดสีน้ำครับ ก็มาเริ่มผสมสีกันเลยครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องมีคือน้ำนะครับ ผมก็จะเทน้ำเปล่าลงในช่องกลางตรงนี้ จากนั้นผมก็จะใช้สีเหลืองนะครับ จะมาทำเป็นสีส้มเอาไว้ไประบายไข่แดงครับ ก็จะใช้พู่กันนะครับ มาคว้านสีออกจากขวด ผมก็จะคว้านประมาณ 4 รอบนะครับ จากนั้นก็นำพู่กันนะครับ ไปล้างน้ำแล้วก็มาเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ครับ เพราะว่าเราจะเอาไปคว้านสีต่อไปครับ และสีที่จะมาผสมกับสีเหลืองคือสีแดงครับ ก็จะใช้สีแดงแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็เอาไปผสมกับสีเหลืองครับ ก็จะได้สีส้มแบบนี้เลยครับ หรือว่าใครที่อยากได้สีส้มกว่านี้นะครับ ก็ใช้สีแดงนะครับ มาผสมอีกนิดนึง พอเสร็จแล้วก็เอาพู่กันไปล้างน้ำครับ แล้วก็มาเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ และสีต่อไปที่เราจะผสมคือสีน้ำตาลครับ โดยที่ผมจะใช้สีแดงนะครับ ใช้พู่กันคว้านประมาณ 2 รอบครับ จากนั้นก็นำพู่กันมาจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ครับ เพื่อที่จะไปคว้านสีต่อไปครับ และสีต่อไปคือสีดำครับ เอาแค่นิดเดียวนะครับ ปลายพู่กัน จากนั้นก็มาผสมกับสีแดงครับ ใช้น้ำผสมนิดนึงนะครับ จากนั้นก็นำพู่กันมาจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ครับ และสีสุดท้ายที่เราจะมาผสมเป็นสีน้ำตาลคือสีเหลืองครับ ค่อยๆเอาสีเหลืองไปผสมนะครับ ถ้ายังไม่ได้สีน้ำตาลตามที่เราต้องการก็เพิ่มสีเหลืองเข้าไปอีกครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ตอนนี้ผมก็ได้สีน้ำตาลตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ จากนั้นก็นำพู่กันไปล้างครับ และสีสุดท้ายที่เราจะผสมคือสีฟ้าครับ ก็ใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมใช้ประมาณนี้เลย ก่อนที่จะไปใช้กับสีอื่น เราก็ต้องล้างพู่กันก่อนนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้ง จากนั้นก็ใช้สีขาวครับ ใช้นิดเดียว แล้วก็ไปผสมกับสีน้ำเงิน โดยคนให้สีมันเข้ากันนะครับ ใช้น้ำผสมนิดนึงนะครับ เพื่อให้สีเข้ากันได้ง่าย ถ้าสีอ่อนไปก็ใช้สีน้ำเงินนะครับ มาเพิ่ม แต่ถ้ารู้สึกว่าสีเข้มไปก็ใช้สีขาวครับ มาผสม พอได้แล้วก็ล้างพู่กันนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้ง จากนั้นก็ปิดฝาสีนะครับ เพื่อป้องกันให้สีเนี่ยมันไม่แห้ง เราจะใช้สีดำกับสีขาวด้วยนะครับ เอาไว้ทำกรอบตรงดำๆแล้วก็ตรงจุดขาวด้วย มาเริ่มลงสีกันครับ โดยอย่างแรกที่ผมจะทำก็คือไข่นะครับ ผมก็จะทำตามตัวอย่างเลย โดยใช้สีน้ำตาลที่เราผสมไว้ครับ ใช้พู่กันจุ่มสีแล้วก็มาวาดเป็นไข่ครับ โดยที่รอบแรกเราจะวาดแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลัง พอวาดเสร็จเราก็จะใช้พู่กันครับไปจุ่มน้ำแล้วก็มาเพิ่มความหนาของเส้นที่เราวาดไปเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยสีข้างนอกให้เข้าข้างในครับ ให้สีมันจางลงแบบนี้ ค่อยๆทำไปนะครับ จนสีมันจางแบบนี้ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดครับ โดยที่ใช้พู่กันนะครับ ไปจุ่มน้ำเปล่าแล้วก็มาแตะๆบนกระดาษครับ พอเสร็จเราก็จะทำฟองต่อไปนะครับ โดยที่ฟองนี้จะเล็กกว่าฟองแรกครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับนำพู่กันไปจุ่มสีน้ำตาลแล้วก็มาวาดเป็นไข่ แล้วก็มาเกลี่ยสีที่เข้มๆนะครับ ให้อ่อนลง หรือจะใช้กระดาษทิชชู่มาซับแบบนี้ก็ได้ครับ จากนั้นก็ใช้พู่กันนะครับ ไปจุ่มน้ำเปล่าแล้วก็มาเก็บรายละเอียด แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะครับ มาลงตรงขอบเพราะว่าตรงขอบไข่เนี่ยมันจางไป แล้วก็มาทำฟองต่อไปกันเลยครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ เริ่มจากวาดแล้วก็มาเกลี่ยสีทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าน้ำที่เราใช้ล้างพู่กันมันดำก็เปลี่ยนน้ำด้วยนะครับ ถ้าน้ำมันดำเกินก็จะยากต่อการนำพู่กันไปจุ่มน้ำแล้วก็มาเก็บรายละเอียดสีนะครับ พอเปลี่ยนน้ำเสร็จก็มาทำต่อกันเลยครับ โดยที่ฟองนี้จะเป็นฟองเล็กนะครับ ก็จะเห็นหมดเลย แต่เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เริ่มจากการนำพู่กันไปจุ่มสีน้ำตาลแล้วก็มาวาด จากนั้นก็ไปจุ่มน้ำเปล่าแล้วก็มาเกลี่ยสีครับ ก็ทำไข่ดาวแบบนี้เลยนะครับ ฟองเล็กบ้าง ฟองใหญ่บ้าง ค่อยๆลงสีไปครับ ไม่ต้องรีบ พยายามเก็บรายละเอียดสีด้วยนะครับ ในการลงสีผมอาจจะลงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่มีกระดานที่รองกระดาษ ถ้ามีกระดานที่เอาไว้รองกระดาษแล้วนำเทปมาติดก็จะลงสีง่ายกว่านี้ครับ ใครที่อยากสนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์สามารถเข้าได้นะครับ ค่อยๆลงสีไปนะครับ ไม่ต้องรีบ คอยเก็บรายละเอียดสีโดยการนำพู่กันไปจุ่มน้ำเปล่าแล้วก็มาเก็บรายละเอียดสีด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลงไข่แดงกันต่อครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับสำหรับการลงไข่ข้างนอก เอามาเทียบกับต้นฉบับนะครับ ก็คือต่างกันเลย ด้วยความที่มันเป็นสีน้ำกับสีไม้นะครับ แต่จำนวนไข่และการวางภาพก็เหมือนกันเลยครับ ต่อไปเราจะไปลงไข่แดงข้างในกันครับ แต่ขอเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนน้ำของผมคือใช้ทิชชู่ครับมาจุ่มน้ำซับให้น้ำออกมันหมดแล้วก็มาเช็ดให้แห้งครับ จากนั้นก็มาเติมน้ำเปล่าลงไปครับ อย่าลืมใช้พู่กันจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดให้สะอาดก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำเปล่าครับไปผสมกับสีส้ม เพราะว่าเราทิ้งไว้นานเกินนะครับ กว่าสีจะแห้ง จากนั้นก็ใช้พู่กันครับจุ่มสีส้มแล้วก็มาวาดเป็นวงกลม วาดตรงมุมกระดาษแบบนี้นะครับ โดยที่ลงสีให้เข้มเลย จากนั้นก็ใช้พู่กันครับไปจุ่มน้ำเปล่าแล้วก็มาเกลี่ยสี แล้วก็จุ่มน้ำมาเกลี่ยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสีจะค่อยๆจางครับ ฟองต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เริ่มจากการใช้พู่กันไปจุ่มสีส้มแล้วก็มาวาดครับ จากนั้นก็ใช้พู่กันไปจุ่มน้ำแล้วก็มาเกลี่ยสีให้อ่อนลงครับทำแบบนี้ทุกฟองเลยครับ ค่อยๆทำไปครับ ไม่ต้องรีบ คอยเก็บรายละเอียดสีด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่มีที่รองกระดาษเลยลงสียากนิดนึงสำหรับใครที่มีกระดานนะครับ ที่รองกระดาษก็สามารถใช้เทปนะครับ มาติดไว้แล้วก็ลงสีจะง่ายกว่านี้ครับ สปอนเซอร์สามารถเข้าได้นะครับ จังหวะนี้ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการลงสีไข่แดง ตอนแรกผมว่าจะทำให้เหมือนกับต้นฉบับที่เป็นสีไม้เลย แต่คิดไปคิดมา ถ้าลงสีดำแล้วกลัวมันจะเละครับ เพราะจริงๆแล้วเราต้องลงสีตรงพื้นก่อน และอีกอย่างผมก็ไม่ถนัดสีน้ำด้วย งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้ทำเหมือนกับต้นฉบับเลยก็เม้นไว้นะครับ ไว้ EP หน้าจะมาต่อกันสำหรับ EP นี้ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ